สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ dinosaur Triceratops นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ นี่อันนี้คือของปลอม เห็นไหมครับ เอ้ยเขาของปลอมทั้งคู่แหละแค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่อันนี้ใส่ถ่าน ส่วนอันนั้นเป็นตัวเหมือนจริงนะครับเราจะลองมาวิ่ง วิ่งโชว์ตัวซะหน่อย เจ้า Triceratops ประมาณนี้นะครับจะร้องประมาณนี้ และส่วนเจ้าตัวใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ เราเดินไปดูใกล้ๆสิ สงสัยหิวนมแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหมไปดูอีกฝั่งสิ เราพาเดินดูรอบๆเลยนะ นี่แล้วตอนนี้ก็มีเดอะแก๊ง ลูกเล็ก กับนี่ไอ้นี่กำลังจะหนีเที่ยวนะครับ ออกไข่มันหนีเที่ยว นี่แก๊งลูกเล็ก The Gang Boy Brand ตรงนี้ก็เป็นไข่ไดโนเสาร์โอ้ เห็นไหมครับไข่ไดโนเสาร์ ยังไม่พร้อมที่จะฟักนะครับ แต่ลูกใหญ่มากนะครับนี่ แล้วส่วนฝั่งนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่ฟักออกหนีเที่ยวไปแล้วอุ้ยแล้วตรงนั้นกำลังจะมีไดโนเสาร์หนีเที่ยวนะครับ ดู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  เห็นไหม dinosaur egg นี่ไข่ไดโนเสาร์ เห็นไหม ส่วนฝั่งนู้นครับ ก็มีเจ้าตัวเหมือนกิ้งก่าเลยนะครับ เหมือนเจ้ากิ้งก่าเลย ดูสิครับ นี่เหมือนกิ้งก่าเลยโอเคสำหรับวันนี้ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย